เจมส์ ไอ้เจมส์
อะไร
เอาตัวไอติ๊มไปจีบสาวดีกว่า
เอาดีเอาดีเอาดี
ไปตรงไหนดีวะตรงไหนมีสาวๆบ้างอะ
ไม่รู้มึงเจอมึงเจอคนไหนมึงก็มุ่งใส่เลย
อ๋อไอ้เฮียรถแม่งแรงสัตว์ไอ้เจมส์ดูดิ
ไอ้เจมึงเจอคนไหนมึงมุ่งใส่เลยโอเคป่ะมึงมุ่งเลยอ่ะมึงมุ่งเลยเฮ้ยมึงเจอคนเจอคนไหนมึงมุ่งเลยเมื่อวานมันทำกูไว้เยอะ
ฮะ คนไหนอ่ะ มันตรงไหนมีคนน่ะ
ไม่เฮียไปแลนแดงก่อนเลยเฮ้ยไอ้เฮียมึงจะไปจีบแก๊งอื่นไม่เป็นไรหรอกไอ้เฮียตัวมันไม่ใช่ตัวกูเมื่อวานมันทำกูไว้หนัก
ไม่เอาแล้วมันจะมีเรื่องว่ามีเรื่องก็กูเคลียร์ไม่ได้ล่ะ
มีเรื่องมึงก็มึนๆอ่ะมึงก็คุยแบบมันอ่ะเปล่าครับเปล่าครับไม่มีอะไรครับ ผมทำอะไรครับเออมึงทำตัวมึนๆเนี่ยมึงเจอใครมึงมุ่งไปเลย
ใช่เหรอ
เออเมื่อวานมันเล่นกูไว้หนัก
แล้วทำไมมันใส่หมวกสีเหลืองวะเนี่ย
ไอ้มึงเอานี่ก่อนเลยเนี่ยยืนอยู่ตรงเสาเนี่ยเออเออมึงเดี๋ยวมึงพูดนะเธอ
ใช่เหรอ ฮะ
พูดเลยเธอเธอ
เอา
มึงแหละกูอะไรไม่ใช่ตัวมึงมึงอย่าคิดว่ามันเป็นมึงเว้ยมันไม่ใช่มึงมันคือไอ้ตีฟเว้ยไม่ใช่มึงเอาเลย
ไอ้เหี้ยกูไม่เคยคุยกับคนในเมือง เขาน่าจะไม่อยู่อ่ะ
นี่นี่แย่งแม่งเลยเนี่ยมีแฟนด้วยแย่งเลย
ก็เหี้ยแล้วไม่เอาโอ้โหแต่ละเร็วเกิน
เออแย่งไปเลย โอ้เฮียสัตว์เร็วแล้วงั้นไปแลนเหลืองไปแลนเหลืองไปแลนเหลือง
ไปแลนด์อื่นดิแลน
แลนเหลืองแลนเหลืองแลนเหลือง
แลนด์เหลืองอยู่ไหนวะซ้ายหรือขวา
เออสักที่หนึ่งอะเดี๋ยวกู mark ให้อ่ะ
เฮ้ย
เอาแล้วมึงกดทำไมอ่ะ
จะโดนรถเหยียบตายปะเนี่ย
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไปไปขับไปขับตามทางไว้ เฮียเมื่อวานมึงจำได้ไหมมันเล่นกูไว้หนักมาก
ไอ้เหี้ยกูขับรถโคตรหลอนเลยตอนเนี้ย เฮ้ยมอเตอร์ไซค์มันขับง่ายยังโอ้ย มันมีตายปะวะตกมอเตอร์ไซค์อะ
ตายดิ เฮ้ยมึงไม่เลี้ยวอ่ะเมื่อกี้
แล้วลงไงอะมันเกาะลงไปได้ปะวะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
เออเออมึงขับตามทางไปมันน่าจะมีทางบอกอยู่อ่ะ
เฮียกูขับอ้อมโลก
เออเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเออแหละเลี้ยวขวาอีกทีเลี้ยวขวาอีกทีเออทะลุเข้าไปเลยเอ้ยไม่ได้ว่ะต้องตรงไปอีก
เข้าไปในนี้เหรอ แล้วไปยังไงวะเนี่ยไอ้เฮียทางเข้ายากอ่ะ
ตรงไปก่อนตรงไปก่อนตรงไปก่อน เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
มันอยู่ใกล้ๆเองไม่ใช่เหรอ
เออตรงนี้แหละเลี้ยวขวาไปตรงไป นี่จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
แล้วลงไปไงเนี่ยตรงนี้เหรอ
เออเลี้ยวเข้าไปเลยเลี้ยวเข้าไปเลย โหยแม่ไม่มีคนสักคนเลย
โอ้โหไอ้เฮีย
เฮ้ยคนเขาไปไหนหมดวะ
จีบผู้ชายแม่งเลยไหมสัตว์
เอ้ย ไม่เออไม่เอาเฮียจีบผู้ชายมันมันไม่ได้เอาคืนนะดิเอ้ยกูมีอีกที่หนึ่ง
ฮะ
มีอีกที่หนึ่ง
ที่ไหน
ไปผับไปผับที่มันคลายเครียดกันอ่ะเออไปบาร์ไปบาร์
ไปผับเหรอ เออ
ผู้หญิงขี้เมาอ่ะสะดวกเลยทางสะดวก
อยู่ตรงไหนวะ
นี่นี่นี่เออนั่นแหละนั่นแหละ
อ่า
ไอ้สัตว์มึงไปจีบจริงๆนะเว้ยไม่ใช่ไปเงินเงินงางาใส่เขานะไอ้เหี้ย
โห ระดับพี่ตีฟจีบหยุดแล้ว
เฮ้ยหรือว่า
ไอ้เหี้ยแต่กูทำไม่เป็นคุยไม่ค่อยเป็นอ่ะ
เออมึงก็คุยไปเหอะทำตัวแบบมึนๆเหมือนเหมือนมึงแสดงละครอยู่อ่ะ
ไอ้เหี้ย
เออทำตัวไปคิดว่าไม่ใช่มึงอ่ะอะ หรือไม่ก็ไปหาสักแลนหนึ่งอ่ะมันต้องมีบ้างแหละ
เฮ้ยแล้วกูล็อกรถไม่ได้อะดิถ้ากูไปอ่ะ
เออไม่เป็นไรหรอกใครจะขโมยรถมึงขโมยก็ขโมยไปเถอะไม่ใช่รถเรา
อ้าว ไอ้เหี้ยแล้วกูจะกลับยังไง
ก็เดี๋ยวบอกคนอื่นไปส่งเอา
ใครจะไปส่งมึงอ่ะ
เออเดี๋ยวมีเชื่อกูดิ นี่โหรถรถใหญ่ซะด้วย
กลัวรถเข้าไปได้ปะวะ
ไม่ได้จอดไว้นี่แหละมันไม่เออไม่มีใครปล้นหรอก
เดี๋ยวโดนปล้นกูกลัว มึงรู้ได้ไง
เออมึงจะจอดไปเถอะไม่ใช่รถมึงกลัวอะไรอ่ะ เฮ้ยแย่งดิแย่งดิ
แล้วเมื่อไหร่มันจะถอดหมวกเนี่ยของกูเนี่ย
เออเดี๋ยวมันก็ถอดเดินเข้าไปเลยเดินเข้าไปเลย
กูต้องล็อกรถปะเนี่ยล็อกไม่ได้
ไม่ได้ไม่ใช่รถมึง
แล้วทำไงอ่ะ
โอ้
บอกบอกเขาเฝ้าให้หน่อยดิ
มีตังค์ไหมน่ะมีตังค์ซื้อเบียร์ไหม
มีมี
ไอ้สัตว์ไม่
เฮ้ยไอ้เหี้ยใครโทรมาเนี่ย
รับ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 
เอามาครับ
สวัสดีครับ
เออ
มีน้องชื่อเพชรไหม
อ๋อน้องชื่อเพชรเหรอไม่มีครับ
ไอเจไอเจไอเจ นี่คนหรือไอติม
ไงไหนเมื่อกี้ยังบอกอยู่ว่ามันชื่อเพชร
ไอเพชรนี่น่าจะเป็นคนรู้จักแต่ว่าไม่ไม่ค่อยสนิทครับ
แล้วว่า ว่าว่าว่ามันเป็นน้องเองอะไรอะไรวะของกูวะเนี่ย
<laughs> อ๋อคือ
เองเลย
คืออยากคุยกับไอเพชรใช่ไหม
ไอเพลง ไอติไอติบอกว่าไม่รู้จักคนชื่อเพชร
เหี้ยกูบอกอะไรเถอะ
เนี่ย
รู้จักแต่ไม่สนิท
มันเป็นคนดีมันเป็นคนดี
มันอยู่ไหม
มันไม่อยู่เลย
ใช่มันไม่ว่างมันไม่ว่าง
มันไม่ว่างไอเพชร
ติดต่อมันได้ไหม
ติดต่อเหรอพอจะได้อยู่นะแต่ว่ามันมันไม่ว่างอะสิวันเนี้ย
ไม่ว่างวะ
ทำไมไม่ว่างวะตอบว่าอะไรดี
ว่ะ
ฮะบอก
ตอบ
ใช่ไหมติดต่อมันได้ใช่ไหม
มันยังไม่เข้ามาเลยมันยังไม่เข้ามาเลย
ติดต่อได้แต่ว่าวันนี้มันมันมาไม่ได้จริงๆถ้ามาได้ก็
ดึกดึกดึก
อันนี้
คือตอนกลางคืนได้ไหมตอนกลางคืน
คอมึงแปลกนะ
อ่า <coughs> พอดีแบบไม่ค่อยสบาย
มึงดูหนุ่มครึ่งนะ
ไม่ค่อยสบายไม่ค่อยสบาย
เออเป็นไรอ่ะไม่สบายอ่ะ
อ่าช่วงนี้เจ็บคอ
เหรอ เคเคเคติดต่อให้ด้วยนะ
ได้ได้เดี๋ยวตอนกลางคืนเรียกมาให้เลย
เค
โอเคครับ
ชอบเจอเด็กสดอะดิ
มันสดจัดเลยเหรอไอ้เพชรเนี่ย
เอาเลยดิ เด็กเด็กมันสดไง
ได้เดี๋ยวจัดเดี๋ยวเรียกให้เลยตอนกลางคืนโอเคปะ
โอเค
เตรียมตัวนะมึง
เดี๋ยวน้ำเสียงเขาเป็นไงบ้างวะ
ไอ้เหี้ยเสียงเขาปั่นอยู่
อ๋อ อ๋อนึกว่าจะนึกว่าเอากูได้
เฮ้ยรถกูโดนปล้นยังเนี่ย
ไอ้เหี้ยไม่มีเลยไปอื่นไปที่อื่นแลนชมพูแลนชมพู
เป็นไรล่ะ
ถ้ารถกูไม่อยู่ทำไงวะเนี่ย
ไม่เป็นไรมันก็ปั่นไถสเก็ตทำเหี้ยก็ได้อะไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวเรา
ไม่ใช่ตัวเราเว้ยเออไม่ใช่ตัวเราเว้ย
เออเล่นแบบไม่สนใจใครไงที่เมื่อวานมันบอกอ่ะมันบอกเราว่าอะไรเล่นแบบไม่สนใจใครเออมันดีว่ะเล่นแบบไม่สนใจใครมันดีว่ะมึงเอาที่นี่ก่อนเลยเนี่ย
กูคือสตีฟ กูคือสตีฟเวนแต่กูจะเวนสมชื่อ แทงแม่งเลยไหม
เอาดิ
แทงไม่เป็นด้วยกูเนี่ย มันไม่ใส่หมวกวะไอ้เหี้ยขับรถไม่ปลอดภัยเลย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเหมือน land ตรงนี้มันจะมี land หนึ่งอะที่ที่พูด
ฮะ
มันมึงเปิด map ดิเปิด map
เปิดแมป
เออมันจะมีสัก land หนึ่งอะแถวนี้นี่นี่นี่เอานี้ก่อนเลยเอาเอานี้ก่อนเลยเอานี้ก่อนเลย
อุ้ยเหี้ยเสียงคุยตกใจเลย อันนี้คือแลนส้มเหรอ
ไม่มันคือ land ใหม่อ่ะไม่รู้ว่ะกูเคยไปรอบหนึ่ง
เดี๋ยวกูจกแคปก่อน
เออเอาดิเอาดิเอาดิเฮ้ยถ้าตำรวจจับวะ
เออกูหนีได้ดิมอไซค์กูเพี้ยว
อ่าแล้วแต่ถ้า
ไม่เอาดีกว่ากูจะตัวกูเองกูยังไม่รอดเลย เฮ้ยกูไปผิดทาง ทำไมมันมีแลนตรงนี้ด้วยวะเนี่ยกูไม่เคยมาเลย
เออมันสร้างมาใหม่เข้าไปดูดิมีคนวะ โหยเฮียแลนล้างเวลานี้มันไม่ค่อยมีคนเล่นเว้ย
เฮียเวลาที่ไอ้
เฮ้ยโทรศัพท์โทรศัพท์มึงควักโทรศัพท์ขึ้นมามึงควักโทรศัพท์ขึ้นมา
กูมอยู่แม่งไม่มันเลยนี่หว่า กูรู้แล้วทำไมมันไปเล่นตัวมึงไอ้เฮียเวลามันไม่มัน
มึงควักโทรศัพท์ขึ้นมาก่อน
เฮียไม่มีสาวๆไปจีบหมอด้วยเหรอวะ
เออหมอได้อยู่เออ เฮ้ยแลนน้ำก่อนแลนน้ำก่อน นี่เดี๋ยวเข้าไปดิเอ้า
ฮะ
นี่ไอ้แลนเนี้ยอีกแลนนึงเออมันเข้าไปได้โอ้ไม่มีคนว่ะกลับเถอะไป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 
แวะได้เหรอ
ไม่มีคน
อุ้ยไอ้เหี้ยอะไรตึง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 เต็มไปหมดเลยเขาตามหากูปะเนี่ย
ไม่ใช่
เขาจะเอามอไซค์เปล่า
เอ้ยข้อความข้อความ
ปั๊มบนปั๊มบนปั๊มบน
เออมึงก็ปิดไปก่อนอย่าเพิ่งไปสนใจ
แล้วกูต้องไปไหมเนี่ย
ไม่มึงจะไปทำไมอะมึงเกี่ยว
เอากูไปไอตีป่ะไอตีต้องทำงานปะเนี่ย
อ่าไปไปเลย
ต้องไปเหรอ
ปั๊มบนอยู่ไหนอะมึงรู้เหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ผู้หญิง
ไปดิไปดิไปดิ
อ๋อ
เฮ้ยมึง
มา
เฮ้ยมึงแกล้งขับชนแกล้งขับชนแกล้งขับชน แกล้งขับชนนี่แกล้งขับชนนี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออัลลี่ค่ะ
ฮะอัลลี่เหรอ
ใช่
อันนี้จะไปไหนล่ะครับ
จะไปตู้มีอะไรเอาเปล่า
ไปกับเราเปล่า เฮ้ยรถเรามันนั่งได้สองคนปะ
ฮะ
ได้มั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเราพาไปตู้ไหม
ไปตู้จริงอ่ะ
จริงรถเราแรงนะลองนั่งด้วยกันไหมล่ะ
ก็ได้
ได้แล้วเราต้องไปได้ได้ไปไป
เอาไปเก็บก่อน
ไอ้เหี้ยกูทำอะไรอยู่เนี่ย เออเล่นตัวกันเดี๋ยวมันสนุกจังเลย
เออ
โอ้ยโอ้ยกูตาย เอ้า โอ้ยเธอเราเจ็บอ่ะ
เป่าให้หน่อยเป่าให้เราหน่อย
โอ้ย
โทษครับโทษครับ ครับขอโทษครับ เป็นไรเปล่า
ไม่เป็นไรแค่เข่าถลอกนิดหน่อย
ถ้ารถพังเลย
อ้าวรถพังเลยเหรอแล้วเราจะทำยังไงล่ะ
ใช่ เราต้องเรียกช่างก่อน
เรียกช่างเดี๋ยวเราจ่ายให้เดี๋ยวเราจ่าย
โอเคเดี๋ยวเรารอ
จ่ายให้จ่ายให้
ฮะ
จ่ายให้เดี๋ยวเราจ่ายให้
มีตังค์เหรอวะไอ้เฮียตีมันไม่มีตังค์จ่ายได้ไงอ่ะ
เอ้ยไปกดโอนได้โอนได้บอกจะจ่ายให้เดี๋ยวเราจ่ายให้
โอนดิ
จะชื่ออะไรอ่ะ
เราชื่อสตีฟครับ
เจ็ดโด
ยินดีได้รู้จักครับ
เดี๋ยวเราจ่ายให้เรารวยมาก
ได้เลยคุณอาลี่เดี๋ยวผมจ่ายให้ค่าซ่อมรถเมื่อกี้ผมขับไม่ดีเองอ่ะ
อีถูกต้องเลยนะ
รวยซะด้วยไปทางรวยซะแล้ว
ไอ้เหี้ยตีมชื่อเสียงมึงเหี้ยจัดกูถามเขาว่าไปตู้ไหมเดี๋ยวไปส่งเขาบอกว่าไปตู้จริงหรือเปล่าเขากลัวโดนกูฆ่าเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่ได้พาไปฆ่าใช่ไหมเนี่ย
ไม่ทำเฮียอะไรหรอก
ไม่ฆ่าเราไม่เคยทำร้ายผู้หญิงอยู่แล้ว
ใช่เปล่า
ใช่เราเป็นสุภาพบุรุษ
<laughs>
เสียงเฮ้ยขอฟังเสียงบ้างดิ
อะไร
ขอฟังเสียงว่างฟังเสียงว่าง
โดนเสียงผู้หญิงพี่ก็อยากฟังเหรอ
เอามึงเอามึงมาลองมึงมาลองก่อน
เรานักเลงไปเปล่าเนี่ยขวาง
อุ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
กูปวดขี้แป๊บนึง
ทางเขาเปล่า
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอันนี้น่ากลัว
ฝากหน่อยไอ้เจมส์ น่ากลัวยังไงวะไอ้เหี้ยเดี๋ยวไอ้กูมันหนีนะเว้ยไอ้เจมส์มานี่
ดูเงียบดีว่ะ
มึงดูเงียบดิวะ
อันนี้คืออะไรวะ อันนี้คืออะไรเนี่ย
ไม่รู้
คริสต์มาสบ็อก
ไอเจมว่ามึงตีไปกี่ชั่วโมง
ถ้ากูควักปืนโชว์เขาเนี่ยเขาจะตกใจป่าวะ
สี่เลยเหรอ รวมรวมรวมของบายปะ
เออรวมแล้ว
อ๋อมึงก็ตีเพิ่มมาแค่สอง
ไอ้เจมส์ฝากแป๊บนึง
ไม่
ชั่วโมงเอง
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาต่อแป๊บเดียวจริง
เอา ปวดขี้ไม่เอามึงเล่นให้จบดิ
เดี๋ยวผมเล่นเอง
ไม่ไอ้กูไม่ได้ไอ้แจนฝากต่อหน่อยดิ
ทำไมต้องกูล่ะ
กูเล่นไม่เป็นนะกูคุยกับผู้หญิงไม่เป็น
กูก็เล่นไม่เออกูเล่น
เออมึงฝากต่อหน่อยนิดนึง
กดคุยกดกดพูดกดเลย
เออเดี๋ยวมึงจ่ายค่าซ่อมรถให้เขาด้วยนะแล้วไปตู้ด้วยโอเคป่ะ
เออมึงต้องพาเขาไปตู้นะเว้ยมึงรับปากเขาไปแล้วไอ้แจน
คุณครับ อันนี้คุณไปตู้ไปทำอะไรแล้วครับ
เอาของไปเก็บ
มึงยอมปาก
อย่าอย่าลืมเก็บหัวใจผมไว้ในตู้ด้วยนะครับ
เอาเลยเพื่อนกูขโมยรถคนอื่นมา
อย่าอย่าลืมเก็บหัวใจผมไว้ในตู้ด้วยนะครับ
ครับ
รู้ชื่อยังวะ
ชื่ออะไรวะอาลีอาลีอาลีอะไร
ชื่ออะไรนะ
อาลีอาลี
แอลลี่ สวัสดีครับ
ไอ้แจ๊ดเปลี่ยนไปจีบช่างดิ
กระเป๋าแปดสองเจ็ดครับ
ล้อเล่น
เท่าไหร่ครับ
เจ็ดร้อยห้าสิบครับ
อุ้ยอุ้ยขอโทษครับขอโทษครับ
ครับ เจ็ดร้อยห้าสิบครับ
ไม่มีตังค์ด้วย
ต้องโอนต้องโอน
เอ็มหนึ่งเอ็มหนึ่งโอนเอาโอนเอาเออเอาแบงค์แบงค์แบงค์
โอนเหรอ เลขอะไรวะ
ถามไอ้เหี้ยรถก็ไม่มี
เลขเลขเลขอะไรนะครับ
แปดสองเจ็ดครับ
ไอ้เสือกจะซ่อมรถให้ผู้หญิงอีกไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยทำไมมีแต่คนกลัวมึงวะเขาบอกว่าไม่พาไปฆ่าใช่ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยเขาหลอนไปหมดเลย
ขอบคุณนะครับ เสียงเสียงอะไรอะ เสียงเสียงเสียง boxing
มึงยอมปากเขาใกล้ใหม่ทำไมวะ
เสียง boxing มันมีข้อความมาเหรอ
แต่ตอบ
อยากโดนจุงใช่ปะ
จุงยานวะ
ไอ้ตีเว้ยประชาชนยึดคอมแล้วห้ามแตะเว้ยห้ามแตะคอม
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวผมไปส่งนะครับ แล้วไปส่งเขายังไงมอไซค์
เขา
มอ
เหรอ
ต้องไปเก็บรถก่อน
ไซค์กูก็
เอารถไปเก็บก่อน
ไง
ชวนเขาขึ้นมอไซค์
อ๋อเดี๋ยวผมไปด้วยนะ
เออมอไซค์คันนี้มันนั่งสองคนได้จริงเหรอวะ
นั่งได้ ยึดล้อขับมาชนมาตายหาไป
เกือบตายแล้วเรานึง
ตู้คือตรงไหนวะไอ้เหี้ยนี่เหรอ
ปลอดภัยใช่ไหม
ตัวแดงข้างบนซ้ายเลยพี่
เนี่ยเหรอ
เฮ้ยเขามาเขาได้นะเขาเอาแล้วมึงไปมาทำไมอ่ะ
เขามาเขามาแล้วเขามาเออ
อ๋อไม่รู้ไอ้เหี้ย
ผิดตู้ไอ้เจน
ใช่เหรอ
เออตรงที่เขา mark ดิ
มันเหมือนกันอ่ะมันไปตู้ไหนก็ได้แต่ตู้นั้นใกล้กว่า
ไม่แต่ตอนนั่งรถมึงต้องคุยด้วยนะเว้ย
คุณคุณไอลี่ครับ
ครับ
รบกวนมาอีกรอบหนึ่งได้ไหมครับ
คือมึงไม่เมื่อยเหรอวะไอ้สัตว์
เสียงแม่งอ้อนจัดเหรอ
ไอ้เหี้ยไม่ต้องยื่นปากเข้าไปใกล้มาไอ้เหี้ย
อาบน้ำอ่ะ
เออปวดขี้แต่กูอยากดูอ่ะ
เที่ยววันหลังถ้ามึงแบบว่าเข้าจริงไว้กูนั่งหมดนะใครเปิด จี ที เอ กูเริ่มหนุกแล้วเนี่ยเล่นตัวคนเดียวเนี่ย
กูบอกเลยนะว่า จี ที เอ ไม่ควรเล่นตอนอยู่แคมป์ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยแล้วกูต้องมาขับมอไซค์แม่งขับยากชิบหายไอ้เหี้ยเอ้ยกูกลัวตกชิบหาย
เฮ้ยมึงไม่ชวนเขาคุยหน่อยอ่ะเหมือนแบบเอา feel แบบมึงไง
แป๊บนึงกูตั้งใจขับรถอยู่ไอ้เหี้ย
เอ้ยมึงกด เอฟ หนึ่ง ไป auto ขับ
ปกติคุณชอบเขาหรือชอบทะเลครับ
ได้หมดนะไม่ติด
ชอบเราแทนได้ไหมครับ
<laughs>
ขับไปเจอเหี้ย
เอออันนี้ทานแล้วยังครับเดี๋ยวผมเลี้ยงสเต็กเอาไหมครับ
อะไรอะไรนะครับ
เดี๋ยวไปทางรวยแล้ว
เลี้ยงสเต็กเลยเหรอข้าวผัดก็พอแล้วมั้ง
อ๋อข้าวผัดก็พอใช่ไหมครับ
ใช่เกรงใจอ่ะ
ปิดหมด
แต่ถ้าสมมุติผมซื้อข้าวผัดให้ต้องแลกด้วยกับเบอร์นะครับ
โอ้โห คุ้มไหมเนี่ย
แต่แม่งหลายกาดอยู่เลย เนี่ยมันมีการ
งั้นจานละตัวโอเคปะ
จานละตัวเหรอครับแล้วเบอร์ทั้งหมดมันมีกี่ตัวครับ
มีห้าหกตัวเองมั้งเบอร์
ห้าตัว
มีห้าตัว
อ๋อโอเคครับห้าจานชิวๆครับ เฮ้ย ไอไอไอโกม ไอเหี้ยผมไปกูทำไม ไอชิบหาย ส่ง mini heart ยังไงวะ ไอเจมส์
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
โอ้ถามจริงมีมุกแค่นี้เหรอเพื่อน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหี้ย
ฮะ
เออมีแค่นั้นแหละไอ้เหี้ยมึงตื่นนะครับ เชิญครับ
เหี้ย
แล้วเออมึงนะเราเรานี่ยังไงวะล็อกรถต้องล็อกวะ
ไม่ได้ไม่ใช่รถมึง
โอ้แล้วกูทำยังไงเนี่ย
ก็ยืนเฝ้าไว้อะ
โอ้ยไอ้เหี้ยเป็นหมาเฝ้าเนี่ย
ไอ้เหี้ยแล้วแก๊งเขาเรียกรวมปั๊มบนอะไรไม่รู้อะ
เออรวมรวมปั๊มมะเนี่ยไอ้กูม มาเล่นไหม กูจะไปวอร์มไรไอ้เหี้ย
พี่อยู่กับอยู่แล้วพี่จะ
จะเบรก story ได้ไงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยโดน
พี่ก็ไปส่งเขาดีไปส่งเขาไปส่งเขาที่แลนด์ก่อน
เอออันนี้ให้ผมไปส่งที่ไหนครับ
ส่งที่แลนด์ชมพูก็ได้
แลนด์ชมพูใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มาให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
เหี้ยเจ๋เลยสัส
ก็ไม่รู้อ่ะ
จำทางไม่ได้โห
เหี้ย
พออยู่กับเธอก็จำจำอะไรไม่ได้เลยนอกจากจำเธอครับ นี่ผมนี่ผมไปทางเดียวไปได้แค่ทางเดียวนะครับ ทางที่เข้าหัวใจคุณนะครับ
ไปทางเสี่ยวซะแล้ว
เกินไปเปล่า
เฮ้ยเจ๊กูอาบน้ำก่อนนะ
ได้เดี๋ยวผมต้องไปซื้อข้าวผัดให้คุณก่อนนะอาจารย์ใช่ไหมครับอ้า ขับรถคุยตรงนี้ว่าสัตว์เฮียจะตาย
ไม่ต้องซื้อก็ได้นะเกรงใจ
แต่แต่ให้เบอร์ผมได้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้
อ้าวทำไมอะครับ
ไปไปหรือเปล่าเพิ่งเจอกันเองมาขอเบอร์ขอเบอร์
อันนี้อันนี้ปกติอยู่แก๊งไหนอะครับ
อยู่แก๊งโซยิทครับ
โซยิปเหรอครับ
โซวิท
อ๋อโซวิต
แก๊งเพิ่งคลอดออกมา
อ๋อปกติผมก็กินนะครับ โซวิตนะครับ ที่มันคล้ายๆโซจูป่ะครับ
ไม่ใช่โซวิทนี่มันกัญชานะ
อ๋อกัญชาเอาโทษที
ที่กูส
เดี๋ยวผมส่งเสร็จแล้วผมขอไม่ขออะไรมากนะครับ
ขออะไรอะ
ขอให้มีแค่ผมก็พอ
<laughs>
โอเคครับเจอกันนะครับบ๊ายบาย
ครับ ถ้าเจอครั้งหน้าเราจะให้เบอร์นะ
โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อโซวิทใช่ไหมครับ
แอโซวี
อ๋ออันนั้นชื่อชื่อแก
อะไรอะลืมชื่อกันแล้ว
ไว้เจอกันครับคุณไอรี่
ครับบ๊ายบาย
เฮ้ยมาเล่น หาเรื่องให้กูชิบหาย
ไม่อาบน้ำพี่
โทรศัพท์กูไปไหนวะ